อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ วิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ในคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะลิเวอร์พูล การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้ เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย แมนเชสเตอร์ซิตี้พบลิเวอร์พูลแข่งขันกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียม สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ทางด้านของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมของเป๊ป กาเดโอล่านั้นสามารถกลับมาทำผลงานกันได้ดีอีกครั้งในช่วง 3 นัดหลังสุดที่พวกเขาชนะรวดได้ในทุกรายการ โดยล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านถล่มโอลิมเปียกอสมาได้ 3-0 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนนี้ พลพรรคเรือใบสีฟ้ามีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงไม่แพ้กัน โดยคาดว่าในเกมนัดนี้เป๊ป กาเดโอล่าจะยังคงเน้นครองเกมบุกและหาจังหวะเข้าทำตามช่องในสไตล์ที่พวกเขาถนัด แต่ต้องระวังลูกวางยาวอันแม่นยำ รวมถึงความรวดเร็วอันยากจะหยุดยั้งของแนวรุกของทีมเยือน ที่กำลังอันตรายแบบสุดๆในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้ โดยสภาพทีมของเป๊ป กาเดโอล่าในปัจจุบันนั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอยู่หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเซอร์คิโอ อาเกโลกุล หัวหอกตัวเก่ง แฟร์นันดินโญ่ตัวรับคนสำคัญ และเบนชาแมงเมนดี้ แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศส ที่จะลงสนามช่วยทีมในเกมนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนแล้ว โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีดังนี้ ผู้รักษาประตูเอเดซอน โมราเลส กองหลังคลายวอลเกอร์ นาธานอาเก้ ดีอาร์ต และคันเซโล กองกลางโฟเดน โรดี้ และเดอบอย กองหน้าราฮิมสเตอร์ลิง กาเบรียลเชซุส และเฟอร์รานตอเรส สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลทีมเยือน ฟอร์มนั้นล่าสุดของพลพรรคหงส์แดงนั้น พวกเขาเพิ่งจะบุกไปเอาชนะอาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้ 5-0 เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ พวกเขาจะต้องทำศึกบิ๊กแมตช์ส่งท้ายก่อนโปรแกรมทีมชาติ ด้วยการบุกไปเยือนสนามเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่ปรับแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมสำคัญ โดยคาดว่าเจอร์เกนคล็อปนั้นจะจัดทีมที่ดีที่สุดลงสนามเท่าที่จะเป็นไปได้ และจะอาศัยลูกวางบอลยาวจากแบ็คทั้งสองฝั่งและการวางบอลจากแนวลึก เพื่อให้เหล่าบรรดาตัวรุกความเร็วสูงใช้ความเร็วในการเล่นงานแผงหลังของเจ้าบ้านที่มักจะลอยขึ้นสูงในเกมแบบนี้ อย่างไรก็ตามนี่ก็จะเป็นบททดสอบที่แท้จริงของบรรดากองหลังดาวรุ่ง ถ้าหากพวกเขาได้รับโอกาสให้ลงสนามคู่กับโจโกเมสในค่ำคืนนี้ ว่าพวกเขาจะมีดีสมกับคำร่ำลือจริงๆหรือไม่ โดยสภาพความพร้อมก่อนเกมของลิเวอร์พูลมีดังนี้ พวกเขาจะยังไม่สามารถใช้งานอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลน รวมไปถึงเวอร์จิล ฟานไดและฟาบินโญ ซึ่งพวกเขาต่างก็มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ และจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้อย่างแน่นอนแล้ว ส่วนในรายของเตียโก อัลคันทาร่านั้น เป็นอีกหนึ่งคนที่จะชวดการลงสนามในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์ กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจโกเมส โจเอลมาติป และแอนดรูโรเบอร์สัน กองกลางจอร์จินิโย เวนาดุม จอร์แดนแฮนเดอร์สัน ฟีมิโน ดิเอโกโจตา และซาดิโอมาเน่ กองหน้าตัวเป้าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 0 นัด ส่วนลิเวอร์พูลชนะ 5 นัดเสมอ 0 นัดและแพ้ 0 นัด ผลงานการเจอกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทั้งสองทีม แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฝ่ายชนะ 2 นัด เสมอกัน 2 นัด และลิเวอร์พูลชนะได้ 1 นัดครับ บทวิเคราะห์ในเกมนี้ เรียกได้ว่าน่าจะเดือดสุดๆกับค่ำคืนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในคู่นี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านดวลกับลิเวอร์พูล โดยทางด้านฝั่งเรือใบสีฟ้าล่าสุดพวกเขาก็เดินเครื่องกันเต็มที่แล้วเช่นกัน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการชนะได้ถึง 4 นัด แต่อันดับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าพวกเขายังคงอยู่ในอันดับที่ 10 และยังคงต้องเร่งเครื่องขึ้นมาอีก โดยพวกเขาจะเปิดบ้านดวลกับแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ผลงานก็ยังร้อนแรงไม่หยุด ชนะรวดใน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ และทีมของพวกเขาก็กำลังมีความมั่นใจไม่ต่างกัน เชื่อว่างานนี้คนดูจะสนุกอย่างแน่นอน ที่จะได้ดูเกมที่มีความมันระดับ 5 ดาว ซึ่งทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้นคล็อปนั้น ต่างก็รู้จักฝีไม้ลายมือและแท็กติกการเล่นของทั้งสองทีมเป็นอย่างดี จึงคาดว่าในนัดนี้ ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยการเสมอกันไป 2-2 ครับ มาร์ค ลอเรนสันออกโรงฟันธงผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เจ้าตัวเชื่อลิเวอร์พูลจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ กูรูชื่อดังของเมืองผู้ดี มาร์ค ลอเรนสัน ออกโรงฟันธงผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์นี้ โดยเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นจะถึงขั้นบุกไปแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยทีเดียว มาร์ค ลอเรนสัน นักวิเคราะห์เกมคนดังของ BBC สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษ ออกโรงแสดงทัศนะถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่ 8 ของฤดูกาล โดยเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น จะเปิดบ้านเอาชนะหงส์แดงลิเวอร์พูลไปได้ 2-0 โดยทัศนะของมาร์ค ลอเรนสันมีดังนี้ วันอาทิตย์ที่ 8 พฤศจิกายน เวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะแพ้ต่อท็อตแนมฮอตสเปอร์ 0-2 เลสเตอร์ซิตี้จะชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ 2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะลิเวอร์พูล 2-0 และอาร์เซนอลจะชนะแอสตันวิลล่า 2-0 ครับ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตความพร้อมก่อนดวลเรือใบ หงส์แดงจะไร้เตียโก้ในนัดนี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าพวกเขาจะยังคงไม่สามารถใช้งานเตียโก้อัลกันตาร่าได้ เนื่องจากหากส่งลงแข่งมีโอกาสที่จะได้รับบาดเจ็บซ้ำ ส่วนทางด้านของดิเอโกโชตากองหน้าฟอร์มร้อนแรงที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นเขาเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น เตียโก้เจ็บมาจากเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 เมื่อเดือนก่อน จนถึงตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างการเรียกความฟิต โดยคาดว่าเจ้าตัวจะพร้อมลงสนามหลังช่วงพักเบรกทีมชาติ นอกจากนั้นเจอร์เก้นคล็อปยังเผยความคืบหน้าของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนและฟาบินโญ่ด้วย เกี่ยวกับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ พวกเขาอาการก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนถึงแม้ว่าเขาอาจจะยังต้องใช้เวลาอีกสักพัก แต่ก็กำลังไปในทิศทางบวก ทุกคนทราบเรื่องนั้นดี เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ต่อด้วยติอาโก อัลกันตาร่านั้นก็อย่างที่เห็น เขาได้รับบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด แล้วกระบวนการทั้งหมดต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว การเข้าสกัดในวันนั้นมันคาบลูกคาบดอก และยังตรงมาที่ขาของเขา มันต้องใช้วิธีประคบประหงมไปเรื่อยๆ แต่ดูแล้วอาการพัฒนาดีขึ้น คงจะใช้เวลาอีกไม่นานแล้ว แต่กับเกมในค่ำคืนนี้คิดว่าเจ้าตัวจะยังไม่พร้อม ส่วนในด้านของนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อย่างโจเอลมาติป นาบี้เกตาหรือคอตาสเซมิกาสนั้น พวกเขาต่างก็มีชื่อใช้งานในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับอตาลันตาเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ ดังนั้นในแมตช์เยือนเอติฮัดสเตเดียมนั้น พวกเขาก็มีโอกาสจะได้ลงทำการแข่งขัน ส่วนดิเอโกโชตาที่บาดเจ็บจากเกมเดียวกันและลงเล่นไม่ครบ 90 นาทีนั้น เขาไม่มีปัญหาสำหรับการเตะในค่ำคืนนี้ พวกเขาทั้งหมดลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว และนั่นคือเรื่องที่ดีมากๆ ไม่มีใครที่แจ้งผมว่าดิเอโกโชตาเจ็บอะไรเพิ่มให้ผมทราบนะ อย่างเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ในช่วงการฟื้นฟูร่างกาย เขาก็มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีม และเขาก็ดูไม่มีปัญหาอะไร เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ โดยครั้งสุดท้ายที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพ่ายแพ้คารังให้กับลิเวอร์พูลนั้น คือเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2015 โดยในนัดนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์1-4 ส่วนตั้งแต่ยุคเจอร์เก้นคล็อปมาคุมทีมนั้น ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถเก็บ 3 แต้มที่สนามเอติฮัดสเตเดียมได้เลยแม้แต่นัดเดียว ในคืนนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลของเรามีคิวจะต้องทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยจะต้องบุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แฟนลิเวอร์พูลอย่าลืมเอาใจช่วยทีมของเราให้สามารถบุกไปเก็บชัยชนะเหนือเรือใบสีฟ้าได้ด้วยนะครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในนัดนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ